สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ Dream Motor โดยผมชันชัยนะฮะสำหรับวันนี้ท่ามกลางบรรยากาศที่แดดร้อนเปรี้ยงๆเลยนะครับ Dream Motor ก็มีหางหรือลูกพ่วงอีกหนึ่งคันนะครับที่จะแนะนำให้กับลูกค้าท่านใดที่มีความประสงค์จะใช้งานในลักษณะแบบนี้นะครับ ภาพรวมๆของหางตัวนี้เนี่ยน้องเกินคิดว่ารถคันนี้หางปีอะไร
ไม่ไม่รู้ครับผม
ไม่รู้แน่นอนเพราะว่าไม่เคยบอกนะหางตัวนี้ปีที่จดทะเบียนก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับต่อมาจากอู่ถ้าตามป้ายนี้เลยนะครับก็คืออู่อู่ตามนี้เลยนะฮะอู่ อาร์ ยู เอ็ม นะครับที่ เป็นผู้ที่ต่อกระบะลูกนี้มาพื้นของกระบะก็เป็นพื้นสแตนเลสแล้วก็มีรั้วอยู่สี่แถวนะฮะแต่ว่าท่านใดที่ต้องการใช้งานแบบเป็นพื้นเรียบก็ยินดีนะครับผมยินดีที่จะเลาะลงให้นะฮะ โดยที่ไม่ต้องใช้ให้มีเฉพาะพื้นเรียบก็ใช้ได้เลยนะครับภาพรวมๆของหางนี่คือผมขายตามสภาพผมว่าสภาพของตัวกระบะเนี่ยก็ยังใช้งานได้แต่สิ่งหนึ่งที่ เห็นแล้วรู้สึกว่ามันจะมันจะขัดกันกับสภาพของของตัวถังนะครับก็คือยาง ยางที่เรามองดูก็อยู่ในสภาพที่โอเคอยู่นะครับภาพรวมถือว่ายางในสภาพใช้ได้เลยแล้วก็ ภาพรวมของคัสซี อ่าสภาพเป็นยังไงบ้างครับ คัสซีก็ยังดูดีอยู่เนาะ
ยัง ยังสวยอยู่ครับ ยังดูสวยอยู่เลย
อ่ายังดูได้อยู่ ครับภาพรวมของคัสซีอยู่ได้ยางอะไหล่มีนะครับยางก็อยู่ในสภาพที่โอเคอยู่จะขี้เหร่นะครับจะขี้เหร่ก็จะมีบางโคนทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับบางโคนทั้งซ้ายทั้งขวาแต่ของผมรู้สึกว่าจะซื้อมามีอยู่แล้วหนึ่งคู่นะครับถ้าท่านใด ต้องการที่จะใช้แบบนี้ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนบางโคนตัวนี้ให้นะครับซ้ายขวาความยาวของกระบะ เราวัดกันอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบเซนนะครับนั่นคือความยาวของลูกพ่วงของคันนี้นะฮะ สภาพพื้นเป็นสแตนเลสก็ยังยังอยู่ในสภาพที่สวยๆนะครับไม่ได้ผุนะฮะสภาพยังดีๆอยู่เลย ผมผมคิดว่าพื้นสแตนเลสนี่มันดีมากๆนะครับสำหรับการใช้งานมันทำให้เกิด การผุเนี่ยแทบไม่มีเลยเห็นไหมฮะอันเหล็กเนี่ยอยู่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็จากกันไปบางคนมีอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมผมแบ่งให้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับภาพรวมก็ถือว่า สภาพกลางๆไม่ถึงกับว่าสวยแต่ก็ไม่ถึงกับว่าโอ้โหขี้เหร่จนแบบใช้งานไม่ไหวนะฮะ สำหรับหางตัวนี้เนี่ย ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่นะครับหนึ่งล้านหก หนึ่งแสน หกหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นเองเป็นหางสามเพลาแท้ๆเลยนะครับท่านใดที่มีความจำเป็นจะต้องใช้งานแบบนี้หลายท่านอาจจะเอาไปต่อเป็นตู้ก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นพื้นเรียบก็ได้นะครับสามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายชนิดหรือจะต่อเป็นคอกก็ยังได้นะครับในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสนใจก็ทักเข้ามาที่เบอร์ของผมนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ แปดผมชันชัยนะฮะ ผมคิดว่าราคาแบบนี้ท่านใดที่ต้องใช้เนี่ยผมคิดว่าซื้อเงินสดได้เลยนะครับมันมันถูกมากๆนะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับตามตามเบอร์ที่ผมแจ้งไปสำหรับคลิปในการแนะนำหางลูกพ่วงแบบนี้สภาพกลางๆแบบนี้ขายตามสภาพนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงตรงนี้พบกันที่คันถัดไปขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ